สิบแปดบ่กำนัน
สิบแปดเทิง
สิบแปดครึ่งมันถึงเลขบ่ล่ะ สามเจ็ดนี่นะ
ฮะ
ข้างข้าวนี่นะ
อันขาวสามเจ็ดบอกสี่บอกอยู่ตัวเด้อสี่เลขเด้อสาม
เออมันสี่ไปมั่วซั่วเลย
ครับคณะต่อไปนะครับกลุ่มผู้นำบ้านโคกวัดนะครับเรียนเชิญนะครับถวายจตุปัจจัย ข้ามไปก่อน ครับคณะต่อไปนะครับ นายวัชร ถ้าไม่มีก็ต่อไปก็เป็นเจ้าภาพนะครับลำดับต่อไปครับ
มอม หันมา
อุ้ยไทยไก่พูดไทยไก่กันนะ
หันมา เออ อ่ะหันมาอย่าอืม เนี่ยยิ้มเลยเนี่ย เออ
อาตมาก็ รู้สึกว่าดีใจอบอุ่นใจแทนลูกแทนหลานเพิ่นเนาะ ถึง ผู้นำบ้านเฮา ชุมชนบ้านเฮาบ่ทิ้งกัน คืนนี้ก็สิเป็นคืนสุดท้ายของเพิ่น เฮาก็ได้มาร่วมไว้อาลัยมา เบิ่งมาแยง ซอยกัน จริงเมื่องานนี้ผ่านไปแล้วอาตมาก็เกิดความคิดถึงความเป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงผู้อยู่ เป็นห่วงผู้อยู่ก็คือ ก็คือย่าเฒ่าเฮาผู้เดียว เคยได้ยินในคำเขาว่าที่หยังก่อน เด็กน้อยเนาะว่าลูกกำพร้านะกำพร้านี่นะกำพร้ากำพร้าพ่อกำพร้าแม่ ตอนนี้เห็นอยู่เขากำพร้าลูกได้เลย มันถึงยุคมาแล้วทุกมือ มันถึงยุคที่ พ่อแม่กำพร้าลูกกำพร้าหลาน คนไหนไม่รู้ไม่หลานเลี้ยงอยู่เฮือนอยู่ซ่านไหนไม่รู้ไม่หลานเบิ่งคนนั้นถือว่ามีบุญเติบเด้ทุกมือ มันบ่แม่นธรรมดาในยุคของการดิ้นรนแสวงหา เพื่อการอยู่รอดของครอบครัวของชีวิตของเอง พอใหญ่ขึ้นมาแน่พอเฮ็ดงานเฮ็ดการเป็นก็ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการนำคนก็ไปเรียน ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไว้อยู่บ้านอยู่ซองกัน โดนๆจั่งได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเทื่อหนึ่ง อาตมาคือเห็นหลายๆอย่างเวลาเพิ่นป่วยเวลาคนเฒ่าคนแก่มาป่วยมาไข้บ่สบายขึ้นมา จักไผสิมาเบิ่ง บ้านเฮาถือว่าดีอย่างหนึ่งก็คือซอยกันเบิ่งซอยกันดูแล บ้านข้างๆมีหยังก็ พอได้แล่น ส่วน แล่นส่วนแล่นต้อนรับ พาไปนั่นมานี่ มันมัน มันเป็นนำยุคมันเนาะ ยุคสมัยนั้นมันก็ได้ผ่านมาแล้ว ยุคผู้ชายใส่ผมยาว สั้นศอกผู้หญิงผู้หญิงให้ตัดออกสั้นสุดจู เด็กนักเรียนตัวอ่อนๆขอสอนครูซุมื้อมันมีเลย เด็กน้อยซุมื้อนี่กับคุณครู
อู้ลืมผู้ขอเลยเนาะ
ผู้ลางคนก็ส่ำหมู่ส่ำพวกบ่ได้มีความ
หือ
ลืมผู้ขอเลย
ก่อย้านคือสมัยแต่ก่อนเด้
มันต้องเฮ็ดให้หมดทุกคนบ่ได้บ่ได้
สมัยอาตมานะย้านก็ย้านกับคุณครู
ต้องเฮ็ดให้เห็นติล่ะ
กันเดี๋ยวหันก่อนหันเออ
มาสมัยซุมื้อเด็กน้อยมันลืม
ไลฟ์สดอะดิ
มันแก่น
บ่
บ่ย้าน
ต้องทั่วโลกเลยบ่
ครับผม
อันนี้มาถึงเว้าถึงเรื่องงานเรือน ว่าเฮาสิก่อเกิดงานเรือนดีเนาะเป็นจังว่างานเรือนดี
อย่ายกโป้ได้
ก็ของดีของดี
มอม อย่ายกอย่ายกโป้
เว้าถึงก็คือของที่อยู่ข้างหน้าอยู่เฮานี่
อ่า
ให้มาเบิ่งเอาของดีมาเบิ่งเอาสัจธรรม
คันผมยกโป้ได้อยู่ มอมไม่ยกโป้ผมยกโป้ได้อยู่
เพื่อที่ว่ามันก็ไปใส่กับชีวิตจิตใจเจ้าของ
<laughs>
ว่าสักมื้อหนึ่งมันสิเป็นจั่งซี้ เพื่อให้เฮาได้ตั้งอยู่ บนความ บ่ประมาท
เนี่ยต้องหัน หน้ากล้องมาเนี่ย
บ่ประมาทในหยังบ่ประมาทในบุญในกุศล
แม่บอกว่าให้ให้น้าบ่าวถือ
สวัสดีครับพี่เนียง
จนมีชีวิตชีวาอยู่นี่เฮาก็
ผมถ่ายวิดีโอให้หลานอยู
ชี้แจ่งขวนขวายเฮ็ดเอา
สวัสดีครับพี่เนียงผมถ่ายวิดีโออยู่นะ
เพราะว่าเมื่อเฮาลาจากโลกนี้ไปแล้วเฮาบ่ฮู้เด้ว่าเฮา
ฮะ
เอาอันนี้ไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งว่า
จะไปไสมาไส
ถ่ายไปอีกละ บ้าอีกละ
บ่ว่าจะเป็นความดีความบ่ดีก็ตามที่ญาติโยมเฮ็ดไว้
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โยมสิลืมมันหมดเด้ คนไทยเป็นคนลืมง่ายเนาะ
เอาหมดเลยบ่ คู่เที่ยงคู่หยังไปบ่ไปหาบ่
แต่บาปกับบุญสองอย่างนี่บ่ลืมเจ้าเด้
คู่เที่ยง คู่เที่ยง
เจ้าสิไปอยู่ไสก็สร้าง
ผู้ใหญ่แก้วไปหมดบ่ ได้เนาะ
ก็สิบ่เคยลืมเจ้าจักเทื่อเด้
ไหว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 เพลงเนาะไหวเพลงก่อนนะเอาเลย
แม่เจ้าเฮ็ดบุญไปหลายบุญนั้นก็สิค้ำสิสู้ของเจ้าไว้
เนาะโอเคโอเคอ่ะ
แต่ถ้าเจ้าเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมไปหลาย สิ่งที่มันควรสิได้มันก็สิบ่ได้ ก็สิหลุดไม้หลุดมือไป โอกาสมี บางทีโอกาสมันมีอยู่นั่นแหละ แต่มันก็มีโอกาสหลุดมือไปได้เพราะว่าบุญกุศลนั่นแหละมัน ไปตายอีกเด้อบ่ว่าหยังเด้อน่ะเป็นหยังได้ว่าซั่นถ้าเจ้าบ่เกิดเจ้าก็บ่ตายเด้ เฮ็ดจังได๋สิบ่ได้เกิดบัดนี้ ก็คือการปฏิบัติการประพฤตินี่แหละ เรื่องบุญเรื่องกุศลหมู่นี่แหละ สิเฮ็ดให้เจ้าสูงขึ้นไป แล้วเพศหมู่เจ้านี่เป็นคนเนี่ยเป็นคนยุคกลางๆเด้นี่ เกิดเป็นคนถือว่าอยู่ในอยู่ในระดับกลางๆเด้นี่ ต่ำกว่าคนก็มี บัดนี้ สูงกว่าคนก็เป็นไอ้ ขาบของมนุษย์ เห็นบ่ สูงกว่านี้มีบ่มี เป็นมนุษย์พรหมคือเป็นพรหมในขาบของมนุษย์นี่ สูงกว่านั้นมีบ่มี ก็คือ นิพพาน คำว่านิพพานบ่แม่นว่าตายเด้ บ่ได้แปลว่าตายโดยตรงเด้ เอาไปอ่านเบิ่งเด้อ เห็นบ่
คำนี้
จงเป็นอโหสิกรรม
กรรม
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
ผมพยายามจะใช้คำให้น้อยที่สุดตอนนี้ฝนกำลังจะเร่งลงมาแล้วนะครับจะใช้คำน้อยที่สุด วางดอกไม้ครับวาง อ่าเมื่อกี้ผมบอกให้หยิบถาดมาใบหนึ่งเนาะ ไม่รู้มีหรือไม่เผื่อจะมาวางเอาเก็บเก็บรวบรวมก่อนได้ครับเก็บรวบรวมก่อนได้ใครเก็บก็ได้ครับใครเก็บก็ได้เก็บรวบรวมก่อน นะครับเก็บรวบรวม มีถาดอยู่ตัวนั้นใบหนึ่งให้เก็บรวบรวมไว้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้ฝนกำลังจะลงเม็ดมาอีกนะครับเราจะไปไว้ที่เมรุนะมันความปลอดภัยมันจะสูงนะครับก็ ผมดูพื้นที่ก็ ก็น่าจะ พออยู่ได้มันมีศาลาให้อยู่ตรงนั้นนะครับ เก็บตู้รวบรวมกันนะครับ อันพระถาข้างหลังพญาเลี้ยงนะ มันมีเขาไปเลี้ยงก่อนได้บ่ พระถาต้นนั้นเอามาใส่ถูกที่เขาเก็บอยู่ปกติ มันมีถุงใส่อย่างอื่นก็ใส่ไปก่อนครับผมแต่ตรงนั้นมันจะเออนั่นแหละใส่ทูบไว้ก่อน นะครับดอกไม้ทั้งหมดอ่า ก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือมาปีนี้ อ่า มันมันก็มีนี่ยาสายขอออกมาออกข้างออกข้างออกข้างตรงนี้หน่อย จะได้เคลียร์ตอนนั้นออกมานะครับจะได้เอาลงออกมานะครับ เออขยับขยับครับขยับเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่นะครับ
ตาสวัสดีครับตา
เออทีนี้ อ่าโก๊ะโก๊ะ อ่ะโก๊ะไปไปจุดได้เลยเนาะครับได้แล้วเอามาเอาได้เลยเอามา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ได้ก็นี่เลย
ครับ
เออเอาตรงนั้นเอาแต่หัวลงที่มาไว้ เอ๊ะ เออเออเอาออกมาไว้ก่อน
แป๊บมาอีกดอกนึงใช่ เอามาจูดอีกดอกนึง
ดอกไม้ที่เอามานี่ก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันได้